วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียน ที่สี่นะคะจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ มาเรียนรู้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเป็นการแบ่งกลุ่มย่อยของสิ่งต่างๆที่ไม่เกิน ยี่สิบ และเป็นการแบ่งกลุ่มแบบกลุ่ม สามกลุ่มย่อยค่ะกลุ่มย่อยสามกลุ่มนะคะต่อจากคราวที่แล้วสองกลุ่มวันนี้เราจะเรียนแบบสามกลุ่มกันซึ่งไม่ยากหรอกค่ะนักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะลองไปดูตัวอย่างที่เขาให้มากันค่ะ นะคะตัวอย่างที่เขาให้มาตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นมีองุ่นค่ะนักเรียนช่วยกันนับมีกี่พวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีองุ่นสิบสี่พวงค่ะในตัวอย่างเนี่ยเขากำหนดเขา ทำให้ดูนะคะเขาสร้างให้ดูเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างนะคะเขาก็เอาสิบสี่พวงเนี่ยมาแบ่งกลุ่มย่อยค่ะโดยแบ่งเป็นกลุ่มแรกห้าพวง กลุ่มที่สองก็ห้าพวงและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามเขาให้สี่พวงค่ะก็จะแบ่งแบ่งได้ว่าห้า ห้า สี่นะคะทั้งห้า ห้า สี่ทั้งสามกลุ่มเนี่ยเมื่อนำมารวมกันก็จะได้สิบสี่ค่ะ ไม่เกินเนาะเป็นการแบ่งกลุ่มย่อยแบบสามกลุ่มนั่นเองนะคะเหมือนนักเรียนแบ่งองุ่นให้เพื่อนสามคนนะลูก เมื่อเอาสามคนมาแบ่งให้แล้วก็จะต้องไม่เกินจำนวนองุ่นที่เรามีนะคะมันเกินไปไม่ได้ อ่ะซึ่งห้า ห้า สี่เนี่ยแค่ตัวอย่างหนึ่งนักเรียนอาจจะแบ่งเป็นอย่างตัวอย่างนะถ้าเกิดเป็นครูเรนะคะครูเรอาจจะแบ่งให้ ดูนะ กลุ่มที่หนึ่งครูอาจจะแบ่งให้สี่ สี่พวงเลยเพื่อนคนที่หนึ่งของครูเพื่อนคนที่สองของครูครูก็แบ่งให้สี่พวงเลย และเพื่อนคนสุดท้ายครูให้หมดเลย นะคะสิบสี่พวงของครูอ่ะครูอาจจะแบ่งเป็น สี่ สี่ แล้วก็ หก ก็ได้เห็นไหมคะ ซึ่งไม่ว่าจะแบ่งแบบครูหรือแบ่งแบบตัวอย่างที่เขาให้มา เมื่อนำมานำสามกลุ่มย่อยมารวมกัน มันก็จะต้องเท่ากับ สิบสี่ ค่ะ นักเรียนสามารถมีอิสระในการแบ่งได้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้กำหนดเงื่อนไขมานะคะ อ่าดูสิ เห็นไหมในตัวอย่างเขาก็ยังมีแบ่งแบบนี้ก็มีนะ อ่ะก็อาจจะแบ่งเป็นหก ห้า สามก็ได้ เมื่อเอาหกบวกห้าบวกสามแล้ว แน่นอนค่ะจำนวนมันก็จะต้องได้เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ เห็นไหม แบ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใจเราที่อยากจะแบ่งเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ส่วนตัวอย่างที่สองนะคะ เขานำสามกลุ่มย่อยค่ะ มารวมกันให้เป็นกลุ่มเดียวนะคะ สามกลุ่มย่อยน่ะ มารวมกันให้เป็นจำนวนรวมจำนวนเดียวกันนะคะ เช่นในนี้เขาบอกว่ามีตะกร้า มีไข่จำนวนหนึ่งแบ่งใส่ตะกร้าสามใบนะคะ มีไข่ไก่จำนวนหนึ่งแบ่งใส่ตะกร้าสามใบ อ่า ตะกร้าใบแรกมีห้าฟอง ตะกร้าใบที่สองมีสามฟอง แล้วตะกร้าใบที่สามมีเจ็ดฟอง ถ้าเกิดเรานับสาม สามตะกร้ารวมกันค่ะ นะคะ สามตะกร้ารวมกันห้า สาม เจ็ด เรานับรวมกันเราก็จะได้ อ่าลองนับค่ะ ถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ได้ทั้งหมด สิบห้า ฟองนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนไม่จัดแบบเขานะคะ ย้ายไปย้ายมานะคะ ย้ายแค่ไหนก็แล้วแต่จำนวนฟองมันก็จะอยู่ที่ สิบห้า ฟองนะคะ เป็นการนำสามกลุ่มมารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ ไปหัดทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกับครูค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะสอนเรื่องการแบ่งกลุ่มนะคะจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ แต่วันนี้คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ แบ่งแบบสามกลุ่มย่อยนะคะ คราวที่แล้วเราแบ่งแบบสองกลุ่มเนาะวันนี้ก็เพิ่มขึ้นจากสองกลุ่มย่อยเป็นสามกลุ่มย่อยนะคะอ่ะก็เช่นเดิมค่ะ อุปกรณ์ที่เรานำมาก็คือ ฝาน้ำนะคะ หาได้ตามทั่วไป ใครไม่มีฝาน้ำนักเรียนอาจจะใช้ หินใช้กรวดใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนสามารถหยิบจับนับได้นะคะ สะดวกมือหนูแต่อันนี้สะดวกสุดละหาง่ายนะคะอ่าเราเริ่มกันเลยนะคะที่อ่าคลิปนี้ก็จะสอนการทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็เปิดต่อไปที่หน้าอ่า แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเขาให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างที่เป็นกลุ่มย่อยสามกลุ่มนะคะคล้ายๆกับคราวที่แล้วค่ะเป็นกลุ่มย่อยสามกลุ่มโดยเขานะคะเลขด้านบนด้านบนนะคะก็จะเป็นจำนวนกลุ่มใหญ่ที่เขากำหนดให้ นะคะ เลขที่เขากำหนดให้แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยนะคะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อยให้เราก่อนให้เราหากลุ่มย่อยที่สามค่ะ เห็นไหม เขามีกลุ่มใหญ่คือจำนวนเต็มคือสิบเอ็ดแบ่งกลุ่มแรกเป็นแปดกลุ่มที่สองเป็นหนึ่งแล้วกลุ่มที่สามจะเหลือเท่าไหร่วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะเรานำตัวเลขกลุ่มใหญ่นะคะเป็นตัวกำกับว่าเราจะใช้ฝาน้ำกี่ฝาค่ะอย่างข้อสิบเอ็ดเราก็ต้องอีกข้อหนึ่งโทษข้อหนึ่งเราก็ต้องใช้ฝาทั้งหมดสิบเอ็ดฝาเพราะเขากำหนดกลุ่มใหญ่มาให้คือสิบเอ็ดนะคะใช้ฝาสิบเอ็ดฝาค่ะเริ่มเลยนะ หาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด การหยิบฝาขวดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยในการทำกลุ่มใหญ่ก่อนยังไม่แบ่งย่อยเนี่ยสำคัญมากนะลูกถ้าเกิดนักเรียน หยิบมาเกินขาดตัวเลขจะผิดทันทีเราก็ต้อง ระวังระมัดระวังให้ดีนะคะระมัดระวังให้ดีว่าเราหยิบมาครบไหมนะคะนับหลายๆครั้งว่าครบไหมนะคะอย่าให้หลงลืมนะอ่ะได้สิบเอ็ดแล้วนะลูกแล้วนักเรียนนักเรียนจะเห็นว่าข้อหนึ่งอ่ะ เขาบังคับว่ากลุ่มซ้ายมือเลยช่องแรกคือแปด นะคะเราก็แบ่งออกไปแปดก่อนสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดใช่ไหมคะ อ่าและอีกข้อหนึ่งเขาก็บอกว่าทำไมคะ อ่ามองเห็นไหมเนี่ยครูก็ นะคะเขาก็บอกว่าเป็นหนึ่งใช่ไหม กลุ่มหนึ่งคือหนึ่งแล้วก็ออกมาหนึ่ง แปด หนึ่งเหลือเท่าไหร่คะอีกกลุ่มที่เป็น ตัวเลขที่เราต้องเติมไปคือ สองนั่นเองเห็นไหมคะแปดเขากำเขากำหนดมาหนึ่งเขากำหนดมาเหลือก็เป็นกลุ่มที่เราต้องใส่ตัวเลขเองคือ หนึ่ง สองค่ะอันนี้คือข้อหนึ่งนะคะจากสิบเอ็ดแบ่งเป็นแปดแบ่งเป็นหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นสองค่ะ ห้าดูหน้าครูนิดนึง ต่อไปค่ะ ข้ออะไรคะ ข้อสอง ข้อสองเขาให้กลุ่มใหญ่มาเลขที่กำหนดมาคือเลขสิบสามค่ะ สิบสามนะ เราก็ต้องใช้ฝากี่ฝาคะ สิบสามฝานะคะ อืม ดูค่ะ เราก็ใช้ฝา สิบสาม ฝา แล้วก็นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ สิบสาม ฝา โดยตัวเลขที่เขากำหนดนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างนี่เขาก็กำหนดว่ากลุ่มแรกเลย เขาเอาหก เขาแบ่งไปหก แล้วก็แบ่งหกออกมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เราได้กลุ่มหกแล้วนะคะ อ้าว ตรงกลางไม่มีค่ะ ตรงกลางเขาให้เราใส่เลขเองไม่มีนะคะ แต่กลุ่มสามเขากำหนดว่าหนึ่ง เราก็เอาออกไปหนึ่งค่ะ อืม ดูนะ อันนี้คือที่เหลือนะ ก็เอาออกไปหนึ่ง อ่า ไอ้ตรงกลางที่เป็นคำตอบเราเหลือเท่าไหร่คะเนี่ย อืม อ่า ให้ดูพร้อมๆกันนะคะ กลุ่มแรก กลุ่มซ้ายมือเราคือหก แล้วก็หนึ่ง ตรงกลางเหลือเท่าไหร่นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหก แสดงว่าคำตอบช่องกลางก็คือหกนั่นเองนะคะ คือหกอันนี้ ที่เขาให้เรานำที่เหลือมาจัดกลุ่มนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นหก หก หนึ่ง นั่นเองค่ะ หก หก หนึ่ง นะคะ นี่คือข้อสองค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลย ส่วนนะคะ อ่า นักเรียนก็ลองทำข้อ อ่ะ ครูจะให้ลองทำดูข้อ ข้อสี่ละกัน ข้อสามทำเองได้ละ ดูข้อสี่ ข้อสี่เขากำหนดอะไรมาให้คะ สิบสี่ มาให้ เราก็ต้องใช้ฝา สิบสี่ ฝาค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่า นักเรียนดูนะคะ สิบสี่ ฝาในข้อสี่นะ ข้อสี่ สิบสี่ ฝา เขากำหนดแค่กลุ่มเดียว แล้วเขาให้เราหาอิสระอีกสองกลุ่ม กำหนดแค่เจ็ด กลุ่มแรกเป็นเจ็ด และกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามเนี่ยให้เราคิดเองนะคะ เราก็ทำตามเงื่อนไขเขาก่อนค่ะ เอา สิบสี่ จัดกลุ่มไป กลุ่มที่หนึ่งไปเจ็ดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ ตามเงื่อนไขเลยเจ็ด แล้วมันเหลือเท่านี้ค่ะ ซึ่งจำนวนที่เหลือเนี่ยเราจะต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อยค่ะ เราแบ่งตามใจชอบเลย ค่ะ ครูแบ่งแบบนี้ หาทั้งหมดครูแบ่งแบบนี้ครูก็จะได้ กลุ่มที่สองเป็นหนึ่ง สอง สามกลุ่มที่สามก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จะได้สามกับสี่เป็นคำตอบใช่ไหมคะหรือเราจะแบ่งอย่างนี้ก็ได้ค่ะสี่กับสามก็ได้ แล้วแต่หนูเลยอ่ะของครูเอาสามกับสี่เนาะครูก็ไปเขียนคำตอบในช่องที่สองกับช่องที่สามว่าสามกับสี่นั่นเองนะคะ อ่านี่คือข้อ สี่ใช่ไหม ข้อสี่อ้าวมาดูข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าค่ะเจ็ด แปด เก้านี่ตามใจตัวเองเลยเขาไม่แบ่งอะไรไว้ให้เลยเขากำหนดแต่กลุ่มใหญ่ให้เราอ่าดูข้อเจ็ดค่ะเลขชัดไหม ข้อเจ็ดอ่ะสิบสามนะเอาข้อเจ็ดนะสิบสามก็ใช้ฝาแค่สิบสามฝานะคะ อ่าเราก็ใช้สิบสามฝาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแล้วเขาไม่ได้กำหนดอะไรให้เราเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเขาไม่กำหนดอะไรให้เราเลยในข้อเจ็ดเราแบ่งตามใจเราเลยลูกเราอยากจะแบ่งสามกลุ่มยังไงเราก็แบ่งเลย อ่าครูแบ่งได้อย่างนี้ ครูก็จะได้กลุ่มที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กลุ่มที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลุ่มที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครูก็เขียนไปเลยค่ะ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ หรือใครจะแบ่งให้เป็นอย่างไรก็ได้แล้วแต่อิสระเพียงแต่จำนวนรวมแล้วมันจะต้องไม่เกินสิบสามนั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะทดลองดูว่าเฮ้ยลองนับรวมแล้วมันได้ตามจำนวนที่เขากำหนดหรือเปล่าหนูแบ่งได้ตามอิสระของหนูเลยค่ะ เห็นไหม เอาละค่ะลองฝึกทำกันดูนะคะ
ครูเสริมจากในคลิปนิดนึงนะคะนักเรียนก็ต้อง ค่อนข้างที่จะต้องแม่นยำในการหยิบฝาครั้งแรกนะคะให้ตรงกับจำนวนที่เขากำหนดจำนวนกลุ่มใหญ่ที่เขากำหนดถ้าเกิดกลุ่มใหญ่เธอหยิบหนูหยิบตรงนะคะหยิบไม่พลาดการแบ่งกลุ่มย่อยสามกลุ่มนักเรียนก็จะได้เลขที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ ข้อที่เหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อสามข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดเออข้อแปดข้อเก้านะคะก็อยากให้นักเรียนลองไปฝึกทำกันเองเดี๋ยวไปดู คลิปต่อไปนะคะเป็นการสอนทำแบบฝึกหัด ข้อต่อไปค่ะ
ต่อกันด้วยแบบฝึกหัดนะคะหน้าเดิมแต่เป็นแบบฝึกหัดข้อสองนะคะข้อสองก็จะตรงข้ามกันกับเมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นะคะมีกลุ่มมีจำนวนกลุ่มใหญ่ให้เราแยกสามกลุ่มย่อยใช่ไหมแต่อันนี้ตรงกันข้ามคือเขาให้กลุ่มย่อยมาสามกลุ่ม แล้วให้เอาเราสามกลุ่มเนี่ยมารวมกันก็จะได้คะแนนเออได้คำตอบเป็นกลุ่มใหญ่รวมกันนะคะรวมก่อนแยกเนี่ยว่ามันกลุ่มใหญ่แล้วจำนวนรวมสามกลุ่มย่อยมาเอามารวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่นะคะ อ่ามันก็เป็นการบวกเลขอะลูกแต่เป็นบวกเลขสองครั้งนะคะบวกสองครั้งซึ่งนักเรียนอาจจะยังไม่คล่องนะคะเนี่ยอันเนี้ยช่วยได้เลยเอาเหรียญมาเอาฝามาช่วยได้นะคะโดยดูตัวอย่างนะดูข้อหนึ่ง อ่านักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะเขาให้เลขอะไรมาบ้างเลขห้าเลขสี่แล้วก็เลขสองนะคะเราก็จะต้องเอาฝาห้าฝา รวมกับฝาสี่ฝาและรวมกับกลุ่มสุดท้ายคือสองฝานะคะอ่าเดี๋ยวดูวิธีการทำกันค่ะ อ่ะเราก็เอาฝาห้าฝานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ กลุ่มแรกห้าฝาก่อนนะห้าใช่ไหมคะกลุ่มที่สองสี่ หนึ่งสองสามสี่ แล้วกลุ่มที่สามสองอันใช่ไหมคะแบบนี้ใช่ไหม เราเอาทั้งสาม สามกลุ่มนะคะเวลาเรานั่นเราก็ดูตามตัวเลขค่ะห้าสี่สองแบ่งเป็นสามกลุ่มเสร็จนำมันมารวมกันค่ะ นำมันมารวมกัน แล้วนับค่ะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำตอบเมื่อเอาสามกลุ่มรวมกันก็คือสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ เป็นการรวมกันสามกลุ่มนะคะ ก็เป็นสิบเอ็ดคำตอบก็ที่จะได้ก็คือสิบเอ็ดนะคะ ง่ายไหมไม่ยากเลยหรือใครนะคะอยากจะทำแบบ บวกเดี๋ยวครูจะไปอธิบายให้ฟังต่อค่ะ อ่านะคะเป็นการรวมกันนะคะเมื่อกี้นักเรียนอาจจะใช้ฝาก็ได้หรือแบบไม่ต้องใช้ฝาก็คือการนำมาบวกกันนะคะก็จะนำสามจำนวนเนี่ยมาบวกกันโดยบวกกันทีละขั้นตอนนะคะอ่ะนักเรียนดูข้อสองนะคะข้อสองเนี่ย ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ สี่นะคะนักเรียนก็เอาตัวเลขทั้งสามตัวเนี่ยมาบวกกันทีละอย่างแรกนักเรียนอาจจะเอาห้าบวกกับสี่ก่อนอ่ะห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะก็เอาห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วนะคะนับต่อจากห้า ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า ห้าบวกสี่คำตอบก็คือเก้าใช่ไหมคะแต่ยังไม่เสร็จค่ะต้องเอาเก้าเนี่ยมาทำไมคะ มาบวกกับไอ้สี่นี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย บวกกับสี่ตัวเนี้ยนะคะ เก้าบวกกับสี่ได้เท่าไหร่คะ เก้าแล้วก็เอาเก้าไว้ในใจเก้าก็คือเก้าที่ได้มาจากตรงนี้นะคะนี่ นี่คือเก้า นะเก้า เก้าคือห้าบวกสี่ครั้งแรกได้เก้าแล้วเอาคำตอบครั้งแรกเนี่ยไปบวกกับเลขสุดท้ายเก้าบวกสี่ก็เก้าแล้วก็ เอาเก้าไว้ในใจนะคะชูขึ้นมาสี่นิ้วเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคำตอบก็คือ สิบสาม นั่นเองค่ะ แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ฝาเลยอ่ะอีกสักข้อหนึ่งเดี๋ยวครูทำข้อสามแบบวิธีการบวกนะคะ อ่ะมีแปดมีสองมีหกนะคะแปด สอง หก เราก็ใช้วิธีการบวกเอาสองตัวนี้มาบวกกันก่อนนะคะ อ่าแปดบวกสองได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่าแปดเอาแปดไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อจากแปดค่ะแปดแล้วก็เก้า สิบ แปดบวกสองเราก็จะได้จำนวนคือสิบ นะคะก็เอาสิบไปบวกกับอะไรอีกคะเนี่ย สิบไปบวกกับหกค่ะเอาสิบไปบวกกับหกตรงนี้เห็นไหม ได้แปดกับสองเท่ากับสิบเนี่ย นะคะแปดกับสองเนี่ยมันเท่ากับสิบ ผลบวกคือเท่ากับสิบเนี่ยก็เอาสิบที่ได้ไปบวกกับหกอ้าวสิบไว้ในใจชูขึ้นมาหกนิ้วสิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คำตอบก็คือสิบหกเราก็เอาคำตอบที่ได้จากการบวกตัวเลขตัวสุดท้ายละนะคะก็ไปใส่เป็นจำนวนรวมค่ะนะคะอ่ะนักเรียนสามารถทำได้ทั้งสองวิธีเลยใครจะถนัด นับฝาก็ใช้ฝานะคะใครถนัดบวกสองครั้งแบบ ที่ครูอธิบายไปก็ใช้วิธีการบวกสองครั้งแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะเอาที่นักเรียนถนัดและรู้สึกว่าทำง่ายสำหรับตัวเองนะคะ ข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าลองฝึกทำด้วยตัวเองดูนะคะสำหรับคลิปการจัดกลุ่มย่อยนะคะจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แบบสามกลุ่มย่อยนะสามกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยสามกลุ่มนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ